สวัสดีครับ frame นะครับ ก็ เดี๋ยว ตอนนี้ วันนี้ ตอนนี้ผมก็กำลังจะตัดคลิปนะครับนี่ ตัดคลิป แล้วก็ตอนนี้ก็เป็น มื้อเช้าของเราก็เป็นนี่ นะ ขนมปังเนยถั่วช็อกโกแลตนะครับ แบบ no sugar นะ ก็อร่อยดีขมๆดีนะครับ แล้วก็นี่เป็นกาแฟดำ กินทุกเช้านะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรา จะตัดคลิปก่อน แล้วเดี๋ยวมีออกไปหาเพื่อนด้วยนะครับ ประมาณช่วงบ่ายๆเดี๋ยวกินข้าวข้างนอกนะครับ ก็ เดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนจะออกไปรับเพื่อนเลยครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะออกไปรับเพื่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะไป เดอะมอลล์งามวงวานเนาะไปหาอะไรกินนะครับ แล้วก็น่าจะไปซื้อเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้เป็นวัน rest day ของผมนะครับ ก็คือจะเป็นวันหยุดเนาะวันนี้วันอาทิตย์ ปกติผมจะเล่น 6 วันเนาะ แล้วก็วันอาทิตย์อ่ะ จะเป็นวันหยุดนะครับ ก็คือ ก็เดี๋ยวออกไปหาเพื่อนแล้วก็ ไปหาอะไรกินครับ เดี๋ยวดูว่าจะไปกินอะไร เพราะยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะไปกินอะไรกัน โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปั๊มนะครับ ก็ ยังไม่ได้ไปรับเพื่อนทีรอน้องส่งของที่เคอรี่อยู่นะครับ ก็ จอดรอก็ไม่มีอะไรทำตอนนี้ ก็ร้อนข้างนอกอะ <laughs> ค่อนข้างร้อนนะครับ ก็อย่างที่บอกตอนแรกก็คือผมจะออกกำลังกาย6วันใช่ไหมแล้วก็พักวันหนึ่งนะครับ ก็จะบอกว่าจริงๆอ่ะเวลาเราออกกำลังกายเราควรจะมีวันพักหรือวัน rest day นะครับ เพราะว่าให้ร่างกายเราได้พักเนาะให้ระบบประสาทอะไรอย่างเงี้ยให้ร่างกายได้พักแบบเต็มที่นะครับ เรา จริงๆมันก็ออกกำลังกายได้จริงๆก็ออกกำลังกายทุกวันได้แหละแต่ว่า ถ้าให้แนะนำจริงก็ควรจะมีวันพักอย่างน้อย 1-2 วันต่อสัปดาห์นะครับ ก็กำลังดีเนาะ ตอนนี้ก็ ร้อนมากๆเลย ก็ ขับมาเติมน้ำมันนะครับ แล้วก็จอดรอน้องส่งของอยู่ที่เคอรี่ ก็ยังไม่มาเลยครับ นี่ก็ ยืนรอแบบเปื่อยๆเพื่อนก็เร่งแล้วเพื่อนบอกว่าอะไรจะมา <laughs> อะไรประมาณนั้นนะเพราะว่าเหมือนเราเลทอะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเรามีรถเราสามารถที่จะ ทำอะไรก็ได้นะ เพื่อนก็ต้องรอไปครับ ถ้าไม่รอก็ต้องไปเองนะ <laughs> เพื่อนไม่เห็นแม่งต้องด่ากูแน่เลย <laughs> โอเคครับ อ๋อโอเคครับ น้องมาละ เดี๋ยวไปหาเพื่อนกัน
เย็น พี่ใหญ่ คุยกับกูแล้วน่ะ พี่ใหญ่อีกงอนเหรอ เอ้ยหญิง งอนเรื่องอะไรวะ เอ้าแล้วใครอ่ะ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงเดอะมอลล์งามวงศ์วานแล้วเรียบร้อย ก็ รถค่อนข้างเยอะนะวันนี้เหมือนเขาเป็นวันหยุดด้วยแหละเขาออกมาข้างนอกกันเยอะนะครับ นี่ผู้ร่วมชะตากรรมเรา แก๊งเพื่อนพี่เลี่ยน โอเคครับ เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าจะไปซื้อเสื้อก่อนหรือจะไปกินข้าวก่อนนะ ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีเลยแล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้เราก็ มาอยู่ที่
มันต้องใช้กี่คะแนนเลย
อากะนะครับ ก็ปิ้งย่าง Buffet อากะนะครับ ก็ พัง
เนื้อลูกเต๋าฝา เบคอนเนื้ออะไรไม่รู้กลัวมาแม่งแม่งหมด ขนมปังกระเทียมกูเอา
เนื้อ อะไรมาวะ
ต้องมีอันนี้อีกชุดหนึ่งปะ ถ้ามันมีให้ครบแล้วนี่หว่า
เบคอนเนื้อ แล้วมันมีแต่เบคอน
กินไม่แล้ว
รูปเดิมบ้างว่า
โอเคครับ ตอนนี้ก็อาหารก็เริ่มมาแล้ว เดี๋ยว กินก่อน โอเคครับ ตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะ ก็เดี๋ยวกำลังรอเพื่อนจ่ายตังค์อยู่ครับ ก็เดี๋ยวน่าจะไป ซื้อเสื้อผ้าต่อที่ยูนิโคมั้ง น่าจะใช่นะครับ ไปซื้อเสื้อผ้าหน่อย โอเค โอเคครับ นี่เราก็จะมาลองเสื้อนะครับ ก็เป็นเสื้อยืดนะครับ นี่ ก็ไม่รู้จะเข้าไหม <laughs> ซื้อเสื้อยืดใหม่เดี๋ยวลองดูก่อน โอเคครับ นี่ก็เป็นเบอร์ M แต่เอาจริงๆเอาเป็นสีดำนะ อันนี้เป็นตัวแบบนะครับ เขาให้ลองตัวแบบ แต่จริงๆแล้วเป็นสีดำ ก็ M ก็โอเคอยู่ โอเคครับ นี่ก็เป็นเบอร์ L โอ้แต่ รู้สึกว่าเบอร์ L มันใหญ่อะ เนี่ยใหญ่นะ <laughs> ก็น่าจะเป็นเบอร์ M แต่นี้ก็จริงๆเป็นสีดำนี่เป็นสีกรมนะครับ ถ้าสีดำมันก็จะโอเคกว่านี้หน่อย ผ้าค่อนข้างโอเคเลย ไม่แพงด้วย ตัวละ200เอง นี่ แต่มันตัวใหญ่อะ <laughs> โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ S นะ เบอร์ S แต่สีโอเคเลย ค่อนข้างที่จะ รัดรูปหน่อยนะครับ เบอร์ S แน่นเลยอะ <laughs> ดู เบอร์ S โอเคนะ เบอร์ S นะครับ ก็ รัดรูป สีนี้โอเคนะ สีนี้ โอเคครับ ก็เดี๋ยวกลับห้องแล้วเดี๋ยวไปส่งเพื่อนด้วยก็ได้ เสื้อมา2ตัวของ Uniqlo นะครับ ก็เสียตังค์อีกกู <laughs> โอเคครับ เดี๋ยว น่าจะเจอกันที่ห้องเลย เดี๋ยวต้องไปส่งเพื่อนเนาะแล้วก็กลับห้อง โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ ผมก็กลับมาถึงห้องแล้วนะ ก็ได้เสื้อ Uniqlo นะครับ มา2ตัว นี่ เป็นสีดำตัวหนึ่งเสื้อยืดนะครับ สีดำตัวหนึ่งแล้วก็ ออกสีแดงๆ เดี๋ยวไปลองดูในห้องน้ำนะ โอเคครับ นี่ก็เป็นสีดำนะ นี่ ก็เป็นเสื้อยืดโอเคเลยอะแบบพอดีตัวอยู่ ใส่แล้วก็เท่ดีนะครับ นี่ โอเค สวยสวยสวยถือว่าใส่สบายด้วย เดี๋ยวใส่ลงไปฟิตเนสก็ได้นะครับ มันค่อนข้างที่จะ โอเคอะ เดี๋ยวไปดูอีกสีหนึ่งสีนี้สีแดง ไม่รู้สีแดงสีชมพู โอ <laughs> เคครับ โอเค นี่ก็เป็น สีออกชมพูแดงๆนะครับ ก็ โอเคอ่ะ สวยอยู่นะ ตัวตกตัว190 บาทนะครับ อยู่ที่ Uniqlo นะ อ๋อ โอเค ผมชอบใส่เสื้อแบบเนี้ย ผมชอบใส่เสื้อยืดแบบไม่มีลายนะครับ นี่ โอ้แบบ ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวรอบหน้าอาจจะไปซื้อเพิ่มนะ เป็นมันมีอีกหลายสีเลยครับ สีขาว สี กรม สีฟ้าอะไรเงี้ย เนี่ย รู้สึกใส่แล้วสบายอะผ้ามันค่อนข้างสบายเลยนะ นี่ครับ โอเคครับ ก็ วันนี้ก็เป็นวัน rest day ของผมนะครับ ก็คือวันพักนะ วันที่ไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ ก็ ดูแล้วนะว่าผมไปไหนมาบ้าง วันนี้ก็ออกไปเดอะมอลล์งามวงศ์วานนะครับ ไปกับเพื่อน ไปกิน Buffet อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แล้วก็ไปซื้อเสื้อด้วย ก็ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ โอเคครับ